งานเขียนโปรแกรม CNC งานกลึงปอก มีขั้นตอนการปฏิบัติงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เข้าห้องเรียนแล้วเขียนใบลงเวลาการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ตรวจสอบสภาพคอมพิวเตอร์ และระบบไฟ ขั้นตอนที่ 2 การเปิดโปรแกรม Simulation โดยการดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Top Start ของโปรแกรม MTS จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรม ทำการตั้งชื่อไฟล์โปรแกรม คลิกที่ไฟล์ แล้วคลิก New ตั้งชื่อไฟล์ของโปรแกรม โดยตัวเลขตั้งชื่อไฟล์ แล้วคลิกโอเค ขั้นตอนที่ 3 การตั้งค่าชิ้นงาน โดยคลิกที่ Workpiece เลือกชนิด Workpiece Type เลือก Cylinder เพราะงานเป็นเพลาทรงกระบอก เลือก Length คือตั้งค่าความยาวชิ้นงานจากแบบงาน ให้กำหนดความยาวเพื่อจับงาน 20 มิลลิเมตร และเผื่อมีดชนชิ้นงาน 5 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นค่าความยาวที่กำหนดคือ 125 มิลลิเมตร เลือกความโตของชิ้นงานที่ 72 มิลลิเมตร เผื่อผิวดิบ 2 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 4 การตั้งค่าการจับยึดชิ้นงาน มีขั้นตอนดังนี้ คลิกที่ Workpiece Damping ที่ Damping Device Type เลือก Let Chuck คือการเลือกรูปแบบของการจับภายนอก ที่ Chucking Depth คือระยะการจับยึด กำหนดระยะการจับยึด 20 มิลลิเมตร ขั้นตอนที่ 5 การตั้งค่าศูนย์งาน มีขั้นตอนดังนี้ คลิกที่ Zero Register เลือก G54 หมายถึงเลือกจุดศูนย์งาน ใช้ G549 ตัวเลขที่แสดงคือระยะจุดศูนย์งานและจุดศูนย์เครื่องจะขึ้นโดยอัตโนมัติ ที่ตำแหน่งจุดศูนย์งาน ให้เลือก Right Side Center of the Work Part Surface ขั้นตอนที่ 6 การตั้งค่าเครื่องมือตัด มีขั้นตอนดังนี้ คลิกที่ Tool System จะปรากฏเครื่องมือที่ไม่ตรงกับที่โปรแกรมได้เขียนไว้ ทำการลบเครื่องมือ โดยคลิกที่ไฟล์ เลือก New ปรากฏหน้าต่าง Remove คลิกโอเค จากนั้นคลิกที่ Exchange จะปรากฏ tool ทั้งหมดของโปรแกรม เลือก Corner Tool Left มุมมีดอยู่ด้านซ้าย ใช้กลึงปอกชิ้นงาน เลือกมีดปอกหยาบ From C รัศมีปลายมีด 0.4 ชื่อ CNMM 120404 คลิกเครื่องหมายถูก เลือกมีดปอกละเอียด โดยคลิกที่ Exchange เลือกมีดปอกละเอียดรัศมี 0.2 ชื่อ VBMT 110302 คลิกเครื่องหมายถูก ขั้นตอนที่ 7 การเขียนโปรแกรมงานกลึงปอก การเขียนโปรแกรมงานกลึงปอก ให้นักเรียนศึกษาแบบ และเขียนลงใบแบบฟอร์มการเขียนโปรแกรม และนำไปป้อนโปรแกรมในขั้นตอนที่ 8 ขั้นตอนที่ 8 การป้อนโปรแกรม มีขั้นตอนดังนี้ คลิกคำสั่ง NC Editor คลิก Edit โปรแกรม ทำการป้อนโปรแกรมที่ได้เขียนไว้ จากนั้นคลิก Accept ขั้นตอนที่ 9 การ Simulation มีขั้นตอนดังนี้ คลิกคำสั่ง Simulation จากนั้นคลิกคำสั่ง Accept โปรแกรม เลือกรูปแบบ Simulation คลิกคำสั่ง Automatic Mode หมายถึงเลือกทั้งโปรแกรม คลิกคำสั่ง Single Block หมายถึง Simulation ทีละบรรทัด คลิกคำสั่ง Interactive Mode หมายถึง Simulation ทีละบรรทัด และแสดงเส้นทางเดิน ในขั้นตอนแรกให้เลือกคำสั่ง Interactive Mode ขั้นตอนที่ 10 การแก้ไขโปรแกรม ให้ทำเหมือนขั้นตอนที่ 8 คลิกคำสั่ง Edit โปรแกรม ทำการแก้ไขโปรแกรมที่ได้เขียนไว้ คลิกคำสั่ง Accept ขั้นตอนที่ 11 ผู้เรียนตรวจสอบผลงาน โดยการคลิกคำสั่ง Measure ตรวจสอบขนาดตามขนาดในแบบงาน ถ้าเกิดข้อผิดพลาด ให้กลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดจากการ Simulation ให้ทำตามขั้นตอนที่ 8 ขั้นตอนที่ 12 การเก็บเครื่องมือ เก็บเครื่องมือและอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย จัดคอมพิวเตอร์และเก้าอี้ให้เป็นระเบียบ ขั้นตอนที่ 13 การทำความสะอาด ทำความสะอาดห้องเรียนให้เรียบร้อย ปิดระบบไฟ และปิดห้อง